ผมไม่ได้ทำเลยครับ เป็นสามเณรแล้วไปป่วยด้วยโรคอะไรสักอย่างภาษาอังกฤษของคุณหมอ แต่ว่าชาวบ้านเรียกฝีพิษ ตอนนั้นดังโม่ขึ้นเลยครับ ดังโน่ขึ้น ดังโน จมูกใหญ่ จมูกใหญ่ขึ้น ไข่อึงลึง ไข่อึงลึง <laughs> ก็คือบวมเป่ง เอ่อ very big พ่อใหญ่กา บ้าน หมู่บ้านผือ ตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น หลวงพี่สัญญาพาไป หลวงพี่สายันสิ สายันสัญญา หลวงพี่สายัน ไป เณรสมปอง เป็นเณรอายุสิบสามครับ ดังไข่ดังบวม กลับมากุฏิฮะ บวมกว่าเดิม บวมหนักเลย จากเป่งอยู่แล้ว เป่งเป่งเลย ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ โอ้โห หมอสวยมาก นี่ยังจำไม่ลืมเลย นึกภาพเณรอายุสิบสามแล้วหมอสวยอะ อยากรักษาอะไรได้เลยอะไรเงี้ย ไปอยู่ตึกหูคอจมูก ไปนอนอยู่ตั้งนาน เที่ยงคืน ทุกที่มีพัดลมหมดเลย งบมาหมดที่เตียงเณรสมปองพอดี ร้อนก็ร้อน เป็นผู้หญิงอ่ะ ใส่ชุดขาวๆ ผมยาวๆ เดินช้าๆ คนตายในโรงพยาบาลปกติอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทางอื่นเลย แน่นอนเลย สักหน่อย นึกไหม จะข่มตามันก็ขับไม่ลงอ่ะ นั่งอยู่ปลายเตียงเราเลยอ่ะ ตาแดงๆเลยอ่ะ เนนนะ เนนนะ ศีลก็มีอยู่แค่สิบข้อ ขาดอยู่สองร้อยกว่าข้อไม่เท่าพระ แต่พระบางรูปก็อาจจะไม่เหลือหรอก ถามเราเฉยอ่ะ มาเดินช้าๆไม่พอ มึงมานอนเตียงกูทำไม อุ้ยร้อนก็ร้อน หงุดหงิดก็หงุดหงิด โรคภัยไข้เจ็บยังไม่หาย มึงมานอนเตียงกูทำไม เลยตอบสวนไปเลย ไม่ใช่เตียงมึง เตียงโรงพยาบาลเว้ย จบละหาละ
แหม
แต่เรื่องจริงคือผมอยู่ตึกหูคอจมูกครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็เข็นมาแล้วก็ไม่รักษาสักทีอะอยู่เงี้ย สุดท้ายคุณหมอก็รักษาตึงกึ่งฉีดยาชาแล้วก็เอาตรงๆ อุ๊ยใครทานอะไรอยู่ไหมเนี่ย สี่ทุ่มผมไม่ค่อยทานแล้วเนาะ ขออนุญาตดูดน้องออกครับ ดูดเสร็จปุ๊บก็ใส่เรารถเข็นไม่มีอะไรให้เราเช็ดด้วยนะ ย่อยย้ำยาง โยมสมเพชเวทนา ก็เลยเอาทิชชู่มาให้เช็ด ทิชชู่แกอยู่วัดตาลเลียงมาก่อนเนี่ย แล้วแกสึกก่อนเนี่ย แล้วแกไปทำกระดาษ เอามาจากไอ้ต้นไม้ แล้วมาทำเป็นกระดาษ แต่บางห้างเนี่ยเขามีเครื่องมือเป่านะ เครื่องเป่ามือ ไม่ต้องใช้ทิชชู่แล้ว ประหยัดไป สามพัน ต้นต่อเดือนเลยนะ รู้เรื่องไหมเนี่ย จากทิชชู่ ตัดต้นไม้ มาเป็นที่เป่ามือ อ่ะ แล้วแต่เลย ไม่ได้ทัก ไม่ปล่อยให้ไหลยาว มันคนละทิศก็ไม่
ผมก็ไม่ได้
ไม่พูดคนละทิศคนละทางกัน ไม่พูด ไม่ทักเลย ผมปล่อยยาวเลย
ไปดูคอมเมนต์อยู่อาจารย์
ดูเหมียนอยู่ ตั้งใจอยู่ นะครับ
ตั้งเออ
เอ่อพี่ครับดั้งเดิมดั้งเดิมเข้าใจคำว่าดั้งเดิมไหม เนี่ยดั้งเดิมเลยอ๋อ พ่อผมไปดูตาเอกตาเอกตาเอกจมูกโต น่าจะได้ดั้งพ่อมาโอ้ขอบคุณพ่อมากหน้านี้ได้แม่มาถ้าผมได้หน้าพ่อนะผมบวชไม่น่าเกินสองเดือน ตาเอกหล่อมากเขาเรียกสรพงษ์เลยนะ